เชื่อว่าอาจจะมีหลายคนที่กำลังคิดถึงนักร้องในดวงใจของคุณอยู่ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ หนึ่งร้อยแปด Story ได้รวม สิบ นักร้องยุค เก้าสิบ เจ้าของผลงานเพลงล้านตลับในอดีต ปัจจุบันกลายเป็นคุณแม่ไปแล้ว จะมีใครกันบ้างนั้นเราไปชมกันเลยครับ มาเริ่มกันที่นักร้องสาวอย่างคุณโบสุนิตา ด้วยเสียงร้องที่หวานจับใจ ทำให้เพลงของเธอนั้นฮิตติดชาร์ตอยู่ตลอดเวลา ปัจจุบันเธอนั้นกลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้ว ต่อมาที่นักร้องสาวอย่างคุณแคทไบโอนี่ อดีตนักร้องสาวสองเขาที่มีทรงผมเป็นเอกลักษณ์ ปัจจุบันเธอนั้นได้กลายเป็นคุณแม่ลูกสองไปแล้วนั่นเอง ไปต่อกันที่นักร้องสาวอย่างคุณเจนนิเฟอร์โพลิตานนท์ อดีตนักร้องสาววงเกิร์ลกรุ๊ปอย่าง สองพันสอง ราตรี ที่โด่งดังเป็นพลุแตกในยุคนั้น ปัจจุบันเธอนั้นได้ใช้ชีวิตอยู่กับสามีที่อเมริกา และกลายเป็นคุณแม่ลูกสามไปแล้วนั่นเองครับ ถัดมาที่นักร้องสาวมากความสามารถอย่างคุณอุหฤทัย อดีตนักร้องนำวงเปเปอร์แจม ปัจจุบันคุณอุนั้นเธอได้กลายเป็นคุณแม่ลูกสองไปแล้วนั่นเองครับ ข้ามมาต่อกันที่นักร้องสาวอย่างคุณเบลสุพัชยา หรือเบลชัยนาดอร์ เจ้าของเพลงดังอย่างเพลงหมวยนิคะ ที่ตอนนี้เธอได้เฟดตัวออกจากวงการ และผันตัวไปเป็นคุณแม่ลูกสองแล้วนั่นเอง ข้ามมาที่นักร้องและนักแสดงสาวอย่างคุณบัวชมพูฟอร์ด สาวหน้าสวยที่มาพร้อมกับเสียงอันไพเราะ และยังเป็นถึงนางเอกละครมาแล้ว ปัจจุบันเธอได้แต่งงานและมีลูกชายด้วยกันถึงสามคนแล้วนั่นเองครับคุณผู้ชม ต่อด้วยนักร้องและนักแสดงสาวอย่างคุณนิโคลเทริโอ นักร้องสาวคนสวยสุดโด่งดังในยุค เก้าสิบ ที่ตอนนี้เธอได้กลายเป็นคุณแม่ของน้องทิกเกอร์ ลูกชายสุดหล่อของแม่นิโคลไปแล้วนั่นเอง ตามด้วยนักร้องและนักแสดงสาวอย่างคุณมาช่าวัฒนพานิช ถือว่าในยุคนั้นเป็นดาวซุปเปอร์สตาร์ในวงการเพลงเลยก็ว่าได้ แต่ตอนนี้เธอกลายเป็นคุณแม่ยังสวยของหนุ่มกายนวพลไปแล้วนั่นเอง ถัดมาที่นักร้องสาวอ้อนลักขณาอีกหนึ่งนักร้องสาวแห่งยุค เก้าสิบ ซึ่งในตอนนั้นไม่มีใครไม่รู้จักเธอคนนี้อย่างแน่นอน เพราะไม่ว่าจะปล่อยเพลงไหนออกมาก็ซึ้งได้ใจแฟนเพลงในยุคนั้นซะทุกเพลง ปัจจุบันสาวอ้อนนั้นมีลูกสาวหนึ่งคนชื่อว่าน้องเลอา กลายเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งไปแล้วในตอนนี้ ปิดท้ายกันที่นักร้องสาวอย่างคุณอามิตามาลียัง อดีตนักร้องสาวที่โด่งดังสุดๆในยุคนั้น และได้หันหลังให้กับวงการเพลงไปเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วนั่นเอง ไม่พลาดข่าวสารและคลิปถัดไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ